ปังมากนางเอกดังเป็นอิสระไร้สังกัดล่าสุดทำเรตติ้งละครพุ่งกระแสแรงหลังย้ายช่องเป็นละครอีกเรื่องที่สนุกเข้มข้นแบบสุดๆสำหรับเรื่องวิมานสีทองช่องวัน 31 นำแสดงโดยนางเอกคนสวยเดียร์น่า ฟลีโปกับฟิล์มธนภัทรเป็นผลงานของบอสธง ธงชัย หัวเรือใหญ่แห่งค่ายพอดีคำเนื้อเรื่องในตอนนี้ดำเนินมาถึงตอนที่ 15 แล้วใกล้ถึงตอนจบเข้าไปทุกทีรายงานเรตติ้งล่าสุดเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2567 วิมานสีทองทำไปได้ 2.742 เป็นเรตติ้งที่ไม่น้อยเลยและในคืนวันที่ 12 มีนาคมนี้จะถึงตอนอวสานแล้วลุ้นเรตติ้งกันว่าจะแตะที่ 3 ไหม